จัดกระบะแคปพร้อมใช้งานสีขาวสวยหน้าหมูป่ากับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง 2.4 ตัว Entry ปี 22 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นจัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพที่สำคัญ ดูคลิปน้องปั๊บมารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า 5,000 บาท
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจนปั๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ปั๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจัดรถกระบะแคปเอาใจคุณลูกค้าที่กำลังมองหาสายกระบะแคปผ่อนหลักพัน จัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสีขาวสวยหน้าหมูป่า เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือสภาพสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะเป็นสายกระบะแคปแบรนด์ Toyota Hilux Revo ของเรานะคะ สวยหล่อ ตัวนี้ต้องจัดเลยนะพี่ๆสีขาวสวยเดิมมาก ตัวนี้ได้ส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำครอบด้วยโครเมียมเป็นโฉมหน้าหมูป่าสวยๆโลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางของตัวรถไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้สภาพสวยไฟหน้าใสกิ๊กเลย ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ตัวไฟโคมไฟต่างๆ ไฟหน้ายังสวยเดิม ตัวนี้สีขาวนวลผ่องนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้สภาพการใช้งานถือว่าดีมากนะ ตัวนี้เคาะฟังเสียงได้เลยลูกค้าจ๋านี่ ก๊อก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 นะคะ รถสวยเดิม ตัวนี้ได้ยางเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ สภาพสวย ตัวนี้ยางแม็กซีดนะคะ ตัวยาง 215/65 R16 เป็นตัวขอบยาง 16 นะคะ จัดยางใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยมาให้อีกหนึ่งคันตัวนี้นะคะพี่ๆใครที่กำลังตามหาสายกระบะแคปไม่ควรพลาดสีขาวสี standard ตัวนี้มีในส่วนของตัวอักษร Hilux ด้านข้างอยู่ครบนะคะ กระจกเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวซ้ายขวามีมาให้ครบนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าค่ะพี่ๆทุกคันเลยนะตัวนี้ ก่อนออกรถนะคะ นี่มีการตรวจเช็คโครงสร้างรถให้ด้วย 274 รายการนะ ตรวจเช็คทุกจุดนะคะรถไม่มีโดนมา ไม่มีชน ไม่มีสวมซาก ไม่มีกรอไม้ไม่มีติดแก๊สมานะคะ ลูกค้าจ๋าสวยเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ ตัวเจอรับซื้อคืน 100%เต็มเลย เบ้ามือจับสีดำนะคะ กระจกนะคะจากศูนย์โตโยต้ามาให้แบบทุกบานเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเปิดมาชมรายละเอียดตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เปิดแคปได้กว้างนี่น็อตสวยเดิมค่ะพี่ๆ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวกระจกต่างๆ แผงประตูด้านในตรงกระบะแคป ตัวนี้เข็มขัดนิรภัยใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ผลิตปลายปีนะพี่ๆ กับเจ้าแผ่นเพจอยู่ด้านข้างตรงตะเข็บนะคะ ตัวนี้ผลิตปลายเดือนนะคะ ปี 2022 รหัสเครื่องยนต์ 2 GD FTV พี่ๆ เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมมาก ตัวนี้สีขาว ตัวเบาะสีดำสวยๆเลยพี่ๆ เบาะพื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอาดเราสปาให้เรียบร้อยขัดสีให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ชมกันอีกนิดนึงพี่ๆเม็ดอาร์ตก็รูกลมคมชัดนะคะ สวยเดิมมากนี่เลย ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะ หัวน็อตกันบ้าง ตัวนี้ไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของตัวแผงประตู แผงประตูสีดำสวยๆ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้นะคะ คุมโทนสีดำนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้าง ตรงกระบะกันบ้างนะคะ ตัวนี้กระบะเม็ดอาร์ตสวยเดิมนะคะ กระบะเดิมๆ ไม่มีรอยตัดต่อหรือเปลี่ยนมาตัวนี้เป็นตัว Z Edition เช่นเดียวกัน แต่ผลิตปลายปีนะคะ ตัวนี้ปี 22 สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะคะ ตัวล้อสวยเดิมมากค่ะพี่ๆ มาดูด้านหลังกันบ้างตัวนี้นะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ อยู่ครบปกติไม่มีรอยชำรุดรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ให้ดูความเดิมนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ Toyota Hilux Revo ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย เบ้ามือจับสีดำนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติไฟเบรกดวงที่ 3 ใช้งานได้ง่าย ตัวนี้แม็กไลเนอร์ด้านหลังก็ยังบอกเลยว่าสภาพการใช้งานจากเจ้าของเดิมคือดีมาก ตัวนี้เป็น 60 ปี Anniversary ของ Toyota ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันอีกนิดนึงค่ะพี่ๆ ตัวนี้ช่วงล่างของน้องน้องเพิ่งสปาเสร็จก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ใครสนใจคันนี้ต้องรีบจัดนะพี่ๆ สภาพสวยช่วงล่างเนียบมาก เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ รถสีเดิมสีสวยค่ะพี่ สติกเกอร์อยู่ครบทั้งสองฝั่ง พอฟังเสียงได้เลย นี่รถสวยเดิมนะคะ ล้อยางนี่คือแม็กซี่ทั้ง 4 ล้อจัดยางใหม่ให้ แม็กสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ นี่ ในส่วนของตัวกระจกอีกหนึ่งบานนะคะ สวยเดิมจากศูนย์โตโยต้า เปิดมานะคะ ด้านใน นี่เลยค่ะลูกค้า สวยๆนะอยู่ครบนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับเก็บด้วยไฟฟ้า น็อตสวยเดิมนะพี่น็อตสวยเดิม ตัวนี้กุญแจรีโมทมีมาให้ทั้งหมดนะคะ3ดอกเลยค่ะพี่ กุญแจอยู่ครบเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 47,447 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้าค่ะลูกค้า เบาะสีดำสวยๆ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะคะ นี่เนาะสวยเดิมต่างๆนะคะ กระบะแคปเปิดได้กว้าง นี่เลย น็อตสวยเดิมค่ะพี่ๆไม่มีร่องรอย การถอดการขันตัวน็อตนะคะ หรือเปลี่ยนในส่วนของตัวกระบะแคป ไปเลยนะคะ ตัวนี้นี่เลย สวยๆแคปเดิมนะคะ ภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้าน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดด้านบนตัวฝ้าต่างๆ ด้านบน ตัวไฟใช้งานได้แบบปกตินะพี่ๆใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์กันอีกนิดนึง เม็ดอาร์กลมสวยค่ะพี่ๆค่ะนี่เลย น็อตทุกตัวนะคะ รูกลมคมชัดนะคะ ให้ดูความเดิมความสวยของตัวน้อง เลขไมล์ก็หลักหมื่นอย่างที่แป๊บแจ้งไปนะคะ40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากนะคะ หน้าจอคุมโทนด้วยโทนสีดำฟังก์ชันใช้งานได้แบบปกตินะพี่ๆนี่ เครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้หมดเลยพี่ๆวิทยุนะคะ โทร Apple CarPlay Smart นะคะได้เลย นี่ iPod ต่างๆ มีช่องเสียบ USB ระบบสัมผัสใช้งานได้ปกตินะพี่ๆนี่นะคะ FM AM การแสดงผลต่างๆ ได้หมดเลย ฟังก์ชันด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันปรับตัวแอร์นะคะ ด้านล่างก็จะมี power outlet มาให้ถึง 2 ช่องค่ะพี่ๆนี่ มีช่องใส่เก๊ะแล้วก็มีในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed เบรกมือใช้งานได้ปกติ มีช่องใส่แก้วให้นะ มีเก๊ะด้านหน้า นี่เลยเก๊ะด้านหน้า แล้วก็เก๊ะตอนกลางนะคะ ด้านล่างก็มีให้ book service ต่างๆ มีให้ครบๆ ตัวเบาะสภาพสวยเป็นเบาะผ้าสีดำ เดี๋ยวให้ดูตัวม่านด้านบน ตัวนี้ตัวม่านนะคะ มีให้ครบเลยม่านบังแดด อีกฝั่งก็จะมีกระจก ตัวนี้มีช่องใส่แว่นตา ไฟด้านบนเปิดปิดใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นี่ไฟก็ใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆ ตัวนี้ก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตัวนี้ไม่มีอะไรเยอะสำหรับสายกระบะแคปนะพี่ๆ ตัวนี้รถสวยเดิมมากนะคะ ใครต้องการแบบรายละเอียดนะคะ การผ่อนการดาวน์นะคะ การออกรถก็ทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ตัวนี้รถสวยกิ๊บกิ๊บเลยพี่ๆ สีขาวสวยเดิมนะคะ ตัวนี้นี่เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียด ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะ ตัวนี้เติมเชื้อเพลิงดีเซลได้ปกตินะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะพี่ๆ สภาพตัวรถรอบๆคันก็คือสวยๆแบบนี้เลย นี่กระจกมองข้างนะคะครอบด้วย สีดำสภาพสวยเดี๋ยวเราตามไปชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องสวยเดิมไม่มีรอยโดนมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดคันหน้าของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้น็อตสวยเดิมนะคะ ตัว R ตัวดอกศรชี้ขึ้นด้านบนคันหน้าเดิมไม่มีรอยโดนชนมานะคะ ตัว L ตัวดอกศรด้านหน้า ตัวเม็ดอาร์คตัวน็อตนะคะ ยังอยู่ครบก่อนออกรถมีการตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่นะคะต่างๆให้นี่เลย ตัวนี้แผ่นเพจจะอยู่ด้านข้างที่พามาดูเมื่อกี้นะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะน็อตสวยเดิมเม็ดอาร์คคุมสวย นี่เลยชัดๆ แบบนี้เลยลูกค้า แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ตัวใหม่ของเจ้า Toyota Revo นะคะแผ่นเพจก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ คล้ายๆกับตัวสไตล์เก๋งนะคะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านบนสติกเกอร์อยู่ครบนะพี่ๆตัวนี้ก็จะมีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย นี่น็อตสวยนะคะ ด้านใน ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คมากกว่า 30 รายการจากช่างชำนาญการของเรานะ เครื่องยนต์เดิม 2,400 ซีซี 150 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วนะพี่ๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแรงดีไม่มีตกนะคะ สภาพห้องเครื่องก็พามาชมต้องบอกเลยว่าสวยกริบมากอาแต้มสียังมีมาให้ครบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการนะคะ ใครที่สนใจกำลังตามหาสายกระบะแคปสักคันเน้นคุณภาพ เน้นราคานะคะ เน้นปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ มาจัดตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง 2.4 รุ่น Entry Z Edition ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่น วันนี้แป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคัน สวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดก็สามารถสอบถามรายละเอียดแป๊บเพิ่มเติมมาได้เลย คันนี้ปี 22 จัดมาให้ในราคา 449,000 บาท ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะจัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพไหน ก็สามารถออกรถกับแป๊บได้หมดเลยนะพี่ๆจัดมาให้เลือกทุกสีนะคะ ตอนนี้มีทั้งสีขาวสีเทาสีเทาดำนะพี่ๆใครชื่นชอบสีไหนก็สามารถจับจองมาได้นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะ และที่สำคัญเรามีการตรวจเช็คโครงสร้างรถมาให้ด้วยมากกว่า 274 รายการ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาค เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านและดูคลิปน้องแป๊บมานะ รับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า 5,000 บาท เพียงคุณลูกค้าโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะ เบอร์นี้สามารถสายตรงหาน้องแป๊บได้เลย สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะ สนใจรถมือสองไว้ใจน้องแป๊บเสไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย